เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ นั่นมันผีนี่ ผี พออีบี ไม่ไม่เอา
โอ้ย ตายแล้ว ผมยุ่งหมดเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถูกใจ ถูกใจ
หาคุณนกเล็ก
หยิบหวีมาให้ครูนกเล็กหน่อยค่ะ
นี่ค่ะหวี
หวี
หอวอ
หอวออีหวี มาค่ะหวีโอ้โหแล้วนี่อะไรมันติดมาคะเนี่ย
พอดีหนูเผลอเอาไปหวีขนแมวด้วยนะคะ
หวีขนแมวเอาไปล้างให้ครูนกเล็กเลยค่ะโอ้ยดูสิเนี่ยผมยุ่งหมดเลย ผมงอกด้วย
ครูนกเล็กค่ะครูนกเล็กค่ะ
ว่ายังไงคะเด็กหญิงถูกใจ
ไปเล่นกีฬากันไหมคะ
ฮะเล่นกีฬา
กีฬา
กีฬากออีกี
กออีกีลอ
ลออาลากีฬา
อาลา กีฬา
ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเล่นกีฬาร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอว่าแต่จะไปเล่นกีฬาอะไรกันล่ะคะ
นี่ค่ะตีแบดค่ะ
ฮะ
ตี
ตีตออีตีโอ้
ตออีตี
ตีแบดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยไปไปตีแบดกันค่ะ
ค่ะ
ไอ้นี่ต้องอย่างนี้ นี่ มันเลย เด็กหญิงถูกใจทำอะไรคะเนี่ย
หนูกำลังเด็ดดอกไม้แบบ
รู้ไหมคะเนี่ยว่าดอกไม้เนี่ยกว่าจะออกดอกเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ
ฮะปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปีปออีปี
ปีปออีปีเนี่ยดูแลเป็นปีเลยกว่าจะออกดอกได้เยอะขนาดเนี้ยโอ้ยแล้วหนูใช้เวลาแป๊บเดียวในการเด็ดเนี่ยอืเราชื่นชมแต่สายตาความงามในจิตใจก็พอ
ขอโทษนะคะคุณดอกไม้
อืม ดีมากแล้วละจ้า โอ้โห เป็นเด็กดีมากเลยค่ะเด็กหญิงถูกใจ
ค่ะ
ดี
ดีดออีดี
ดออีดี เนี่ยเป็นเด็กดีมากเลยค่ะเก็บขยะมาทิ้งที่ถังเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
อื ม
อุ้ยอยู่ไหนเนี่ยตุ๊กตา อยู่ไหนเนี่ยอุ้ยนี่ไง โอ้ยหาตั้งนานตุ๊กตาหมี หมีห หอมออีหมี โอ้ยก็มาหาพี่นะพี่คิดถึงหนูมากเลยอ่ะ
อ้าวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าแต่ป้องกันไม่ให้แมลงมาตอมต้องครอบด้วยนี่ ฝาชีฝออาฝาชออีชีฝาชี อ่าอยู่ในนี้ก่อนนะจ๊ะ แมลงวันจะได้ไม่มาตอมเดี๋ยวฉันจะเอาไปทอดนะ
ไหนเปิดไฟเช็ดหน้าดีกว่า หายไปไหนอะคุณน้องเล็กค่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 ะ
โอ้โห เรียกทำไมเสียงดังคะเนี่ยถูกใจ
ก็หนูหาสำลีนะสิคะ
สำลี
สำลี
สออำสำลออีลีสำลี
สออำสำ ลอ
นี่ค่ะสำลีอยู่นี่ก็พอดีว่ามีเด็กนักเรียนนะคะ หกล้มก็เลยขอยืมไปใช้หน่อยแป๊บนึงนะคะ
อันนี้เช็ดแผลยังคะ
ยังค่ะอันนี้ยังไม่ได้ใช้ค่ะเอามาคืนค่ะ
น้ำหน่อย จะเป็นจริงจริงจริงเสร็จตรงนี้ก็มัน เริ่มบายไปเลยแบบมีลาย ต้องเอาสีเพิ่มซะและสี สออีสี เลือกสีกัน ชมพูละกัน